สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูส้มกับการเรียนออนไลน์แสนสนุกในวิชารำไทย ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูส้มมีเพลงมาสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้ฝึกปฏิบัติกันด้วยค่ะอ๋อเด็กๆคิดถึงคุณครูกันไหมคะ คุณครูนะคะคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยค่ะ อีกไม่นานค่ะ เราจะได้เจอกันที่โรงเรียนแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกปฏิบัติท่ารำกัน เราไปดัดมือเพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายกันก่อนค่ะ ไปเลย เรามาดัดมือท่าที่หนึ่งกันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กนั่งพับเพียบนะคะ ชูมือ ปลายนิ้วสี่นิ้วติดกันหักนิ้วโป้งเข้าหาฝ่ามือค่ะ วางไว้ที่ตักนะคะ นำมือขวามาจับ ออกแรงดัดมือด้วยนะคะ นับหนึ่งถึงสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกข้างหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่ ท่าที่สองนะคะ ตั้งเข่าหนึ่งข้างค่ะ ยืดแขนตึง จับปลายนิ้วทั้งสี่นิ้วนะคะ เก็บปลายนิ้วให้หมดนะคะ นับหนึ่งถึงสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตั้งเข่าอีกข้างหนึ่งค่ะ หลังตรงด้วยนะคะ ยืดแขนตึง เก็บปลายนิ้ว นับหนึ่งถึงสิบเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สามนะคะ ดัดหลังค่ะ นำมือขวาแตะไว้ข้างหลังนะคะ นำมือซ้ายเอื้อมจากข้างล่างขึ้นไปจับมือขวา จับให้ถึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกข้างหนึ่งค่ะ นำมือซ้ายแตะนะคะ มือขวาจับมือซ้ายค่ะ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้เราดัดมือเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปปฏิบัติท่ารำกันเลยค่ะ ไปเลย ตอนนี้เด็กๆก็ดัดมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูส้มจะให้เด็กๆมาฝึกปฏิบัติเพลงเด็กไทยภูเขากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เพลงเด็กไทยภูเขานะคะ เรามีอุปกรณ์ให้เด็กๆต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือกิ่งไม้ค่ะ ให้เด็กๆหากิ่งไม้มาถือแบบนี้นะคะ อ่ะท่าที่หนึ่งนะคะให้เด็กชูกิ่งไม้ขึ้นแล้วฟาดกิ่งไม้ลง ชูกิ่งไม้ขึ้น ฟาดกิ่งไม้ลงแบบนี้นะคะต่อไปเท้าให้เด็กนำเท้าส้นเท้าซ้ายแตะไปข้างหน้าหนึ่ง ชิด ส้นเท้าขวาสอง ชิด ส้นเท้าซ้าย ชิด ขวา ชิดแบบนี้นะคะเรามาทำมือกับเท้าพร้อมกันนะคะ ไปหนึ่ง สอง สามชิดยกมือขึ้นนะคะพอระวังส้นเท้าให้ฟาดกิ่งไม้ลง นี้นะคะ ชิด ซ้าย ชิด ขวา ชิด แบบนี้นะคะ อีกรอบนึงนะคะไป น้อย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  น้อยน้อยน้อยนี่น้อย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 อย่าลืมยิ้มด้วยนะคะ น้อยน้อยน้อยนี่น้อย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  น้อยน้อยนะนี่น้อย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 สมมุติหมดจังหวะและท่าต่อไป ให้นำกิ่งไม้มือซ้ายไขว้ข้างหลัง มือขวาโยนไปพร้อมกับก้าวเท้าขวาไปข้างๆอย่างนี้นะคะ ฟิวไปแบบนี้นะคะ อ่ะสมมุติหมด ไปหน่อยนี่น้อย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 ไปมงแซะมงแซะ แซะมงตะลุมตุมมงขวาซ้ายสลับกันนะคะ ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายได้ไหมคะเสร็จแล้ววางกิ่งไม้ลง อ่าต่อไปท่าที่หนึ่งนะคะให้เด็กตบมือไปทางด้านซ้าย ก้าวเท้าซ้ายไปข้างๆปึ๊บยกมือขึ้นตบปึ้ง อย่างนี้นะคะ อีกรอบหนึ่ง เด็กไทย แล้วยกเท้าซ้ายกระโดดทำมืออย่างนี้ ทำแขนข้อศอกกลางแล้ว ปึ๊บแบบนี้นะคะเหมือนไก่อย่างนี้นะคะพร้อมกับกระโดดภูเขาก้าวเท้าซ้ายไป หมู่เฮากระโดดชาวเหนือ สนุก ดีเหลือเฮากระโดดด้วยกัน ตบมือไป ร้องเพลงให้ สุขสันต์ ยักเอวหยิบกิ่งไม้พัน อ่ายักเอวหยิบก้มลงไปหยิบกิ่งไม้ กิ่งไม้พัน หมุนตัว หมุนตัวพัน ชูกิ่งไม้ขึ้นแล้วก็หมุนตัวนะคะ หมุนตัวพันโบกกิ่งไม้ไป ไป มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง ได้ไหมคะ อีกรอบนึงนะคะ อ่ะไป ตั้งแต่ท่าออกเลย เตรียม ไป น้อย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  น้อยน้อยน้อยนี่น้อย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  น้อยน้อยน้อยนี่น้อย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  น้อยน้อยนี่น้อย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 ไปมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง หมู่เฮา ตบมือ เด็กไทยภูเขา หมู่เฮา ชาวเหนือสนุก ดีเหลือเฮากระโดดด้วยกัน ตบมือไป ร้องเพลงให้สุขสันต์ยักเอวหยิบกิ่งไม้พันหมุนตัวพันโบกกิ่งไม้ไปไปมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมงอีกรอบหนึ่งมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง ได้ไหมคะเดี๋ยวเราลองไปฝึกปฏิบัติเพลงเด็กไทยภูเขากันเลยค่ะ
เด็กไทยภูเขา หมู่เฮาชาวเหนือสนุก ดีเหลือเฮากระโดดด้วยกัน ตบมือไปร้องเพลงให้สุขสันต์ยักเอวหยิบกิ่งไม้พลันหมุนตัวทันโบกกิ่งไม้ไป เด็กไทยภูเขา หมู่เฮาชาวเหนือสนุก ตีเหลือเขา
กระโดดด้วยกัน
ตบมือไปร้องเพลงให้สุข
หยิบกิ่งไม้
กิ่งไม้สั่น
หมุน
หัวท่านโบกกิ่งไม้ไป
โยนมงแซะ
เด็กไทย
ภูเขาหมู่เผ่าชาวเหนืออีกรอบหนึ่ง
ตีเหลือเขากระโดดด้วยกัน ตบมือไปร้องเพลงให้สุขสันต์ยักเอวหยิบกิ่งไม้สั่น
หมุน
หัวท่านโบกกิ่งไม้ไป
ท่าเดิม เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆช่วยทำตามครูส้มได้นะคะ เด็กๆของคุณครูส้มเก่งอยู่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับการเรียนออนไลน์แสนสนุกในวิชารำไทยอ๋ออย่าลืมคิดถึงคุณครูด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย